มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วมาฮอดบ้านงาน บัดนี้ก็ ผู้ใหญ่ใจดีมาแจกอีกแล้วพี่น้อง ป๋าสุวินป๋าสุวินมาอีกแล้วมาแจกอีกแล้วมื้อนี้ แจกน้ำเท่าไหร่นะ
หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาท
ตุ้ยบ้านเห็นในเสียว่ะมื้อนี้
พูดพูด
ไปนอนที่ใส่บุ้ม
นั่นดี
เป็นผู้ใหญ่ใจดีนำมาแจกอีกแล้วพี่น้องตามมาแจกอีกแล้ว
นี่ก็สิมีผู้สาวบ่ตั้งเป็นนอกพะเนจอตั้งเป็น
ตามมาแจกอีกแล้วเอามามามาผู้ใดสิเอาน้ำ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมาแจกแล้วนี่ รถทุกคัน จอดใส่ไล่เลี่ยงกันอยู่คุณพี่น้อง
มามาใหญ่มามาเอาเครื่องดื่มเร็ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เวทีกำลังตั้งเวที
มื้อนั้นก็นำมายิง
โอ้ย มึงได้แก้ไข
ป๋าสุวิน
เจ้าของเป็นผู้ขับรถอ่ะ
เรานำมาเหมาน้ำ
ไปมันปุ่งยุ่งสิ
เจ้าของเป็นคนขับรถอ่ะอยู่ได้คนตายโชเฟอร์ได้ค่ะโชเฟอร์ครับ
ผมบอกอยู่ตลอดอัน มันมีตะขอบอันนี้มันมีตะขอบสี่เหลี่ยมเลยไหมมันบ่ได้คัดให้จังซี่ให้ ป่านนี้พอยิ่งพอยิ่งพอยิ่งอัน ยิ่งสังกะสีใส่สังกะสีบางๆบ่นี่สังกะสีผิวอยู่สีย่ำแรงเขาเขาเขา
มามาค่ะพี่น้อง ผู้ใดสิเหมาคือป๋าสุบินกับมาเด้อ
ไอ้คันมันนั่นผมเอาลง
ผู้ใหญ่ใจดีเนี่ย
ไปจังว่าแล้ว
เจ็ดสิบสามเจ็ดพันนะ
มีผู้ใหญ่ใจดีมาเหมาอีกแล้ว แจกอีกแล้ววันนี้ ขอบคุณเด้อป๋าสุวินก็ได้ เหมาแล้วก็ให้ซุ่มให้เย็นคือน้ำคือทานี่เด้อ
ยิ่งหัวท้ายกลางหัวท้ายยังสิไหม นี่ยัง บอกยัง
เออเอาอันนี้ เดี๋ยวโชเฟอร์รถบัสอาจารย์นั่งกิน เออเฮ้ย
ขอบคุณสำหรับผู้ใหญ่ใจดีป๋าสุวินมาแจกน้ำวันนี้ตามมาเหมาให้อีกแล้วค่ะ ให้ซุ่มให้เย็นคือเก่าหันละพอเอ้ย
ผมบ่ได้เผาผม เพิ่นให้ทุกคนเฮ็ดหน้าที่ แซ่บบ่ได้เฮ็ดหน้าที่บ่ให้
โอ้ย เดี๋ยวสิพาไปย่างทางพุ่น ตอนนี้มันเอ่อ เวที เป็นบางส่วนค่ะพี่น้อง
แม่นก็เป็นนั่นแหละแต่
นาดเอาฝามาแน่นาดสิยายเฮ็ดไว้
อะไร
ฝานั่นมาสิยายเฮ็ดไว้ บ่มีถาด
มาเอาเครื่องดื่มครับมาเอาเครื่องดื่มเร็ว
สิยายเฮ็ดซื้อเฮ็ดมาแต่นำทางนี่เห็นบ่นี่ เฮ็ดก็รอล่ะสิแกงมันสิแกงมื้อแลงนี่แหละ คำๆจักหน่อยกัน
ทางออกไปหน้าผมบ่มีแล้วเดี๋ยวบ่ออก
ปาดเฮ็ดประเทศอันนี้ถูกถูก มีเฮ็ดบ้านอันนี้แหละถูกอ่ะ
ช่วงนี้สี่มื้อว่าหันเฮ็ดปวกออก
อันถาดละยี่สิบบาทสามสิบบาทนึงแหม
บ้านผมมันเป็น
บ้านเฮาเป็นร้อยพุ่นแล้ว
แม่นจานละจานละร้อยกว่าบาท
อันนี้ถูกไหม พี่น้องเอ้ยบ่ธรรมดาเบิ่งเห็ดเห็ดกองามๆ โอ้ยถาดอยู่นำไอ้รถบักซิดเนาะ
ไปบ้านเขาเลยไปหาสางปลา พ่อเฮ็ดปวกโอ้ย
เว้ยนี่มันแจงแซ่บนี่ เห็ดเห็ดกอเนี่ยสุดยอดเลยทางแซ่บ
ก็ดีแกงเลยนะครับอีตูจะพูดถึง
อีตูก็มี แกงใส่ยอดบักขามเดี๋ยวไปหายอดบักขาม โอ้
เขาไป
กินแต่เนื้อกินแต่ไข่ติ
อย่างดีว่าสิออกไปหน้าบ่ฮอดหน้า
แต่วิธีไปแต่วิธีตัวข้างไหนบ้าง
มีเห็ดเพิ่งด้วยนะจ๊ะ เห็ดอยู่ในนี่ประมาณสองร้อยกว่าบาท
ไม่ตลาด
มาตลาดอันนี้บ่อึดบ่อยากมีสุแนว มีปูมีป่าผักนางอ่างหยามีสุแนวค่ะพี่น้อง โคตรโพบักโมบักแตง นมมากินได้เพียงหน้าเด้อ ไว้ตะหมอกไว้ตะมิวมากินได้เพียงมั่งบ่ เขาว่าถ้าได้กินมันก็สิเป็นลม
ครับครับ ผมร่วมดอกครับไปนั่งกันนะเราก็
ผู้ลูกเพิ่นก็เฮ็ดผิดคือคือได้ผู้ลูก
ตลาดบ้านบ่ได้ซื้อครับน้ำแข็ง ถามหาร้านที่หาร้านก็บ่มีก็เลยสอบเขามาเอาหน้างานมันมีข้อได้แก่อยู่
ผมกับน้ำแข็งบดกับละลายไปแล้วใส่อั่นแช่เนื้อมา
เปิดหน่อย เปิดหรือยัง นี่ค่ะพี่น้อง เห็ดกอ เห็ด เอ่อ เอ้า เห็ดกอ เห็ดแดง
เปลี่ยนเปลี่ยนร่วม
แล้วก็ ส่วนมากเห็ดกอ เห็ดกอสดๆเลย
สถานที่ดีอยู่มันปล่อย
คุณแม่สิแกงมื้อแลงนี่ <laughs> บ่มาอยากเลยเด้บัดนี้อยากเลยเด้ข้าวง่ายบ่ทันได้กินค่ะพี่น้องเอ้ย มีทั้งเห็ดเผิงพี่น้อง เห็ดเผิงเนี่ยมันแซ่บนี่เห็ดเผิงไป เห็ดละโงกก็มีบ่กี่ดอก
เจ้ามาทำความสะอาดบ้านไว้เป็นห้องน้ำเป็นหยังอยู่
นี่ไง
นี่ครับ วางรถบัส
นี่ของงานนี่สิ
ครับนี่ห้องน้ำนี่
เจ้าก็
ใส่ห้องน้ำ
นี่ครับบ้านหลังนี้
ห้องน้ำเขาจะรับจ้างบ่
ฮะ
รับจ้างบ่
บ่ฮู้คือกันเขาเจ้าบ้านหลังนี้เขาเจ้ามาเปิดให้เขาเขาเจ้าบ่ได้อยู่
เขาเจ้าก็จะเปิดห้องน้ำ
ครับเปิดให้ใช้ห้องน้ำ
รับจ้าง
บอกเขาบอกความมาเอา เครื่องดื่มด้วย ที่สุวินนะ
พี่น้องค่ะ
เออช่วยจูก็มีบอกเขาบอกความมาเอา
โพดโพบักโมบักแตง
เครื่องดื่มโชเฟอร์รถบ้านอ่ะ
มาเบิ่งเห็ดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
รู้ว่า
คุณแม่สิแกงมื้อแลงนี่ ว่าแต่มาฮอดงานค่ะพี่น้อง ว่าแต่มาถึงงาน โดบจะโดบ
เนี่ยมาได้มาจากโลก
โดบไว้ตะมิวกัน
พันห้าร้อยเงิน
พันหาสมมติหกเจ็ดโล
โลละสามร้อย
โลหกโล
โดบไว้ตะมิวถาก่อนพี่น้องบ่ทันได้กินข้าวง่าย
สร้างกับเซียนนั่นโลละสามร้อยห้า
สามร้อยยี่สามร้อยห้า
มื้อนั้นผมเอาไป ห้าสิบห้าโล
เบิ่งเห็ด
แต่
เห็ดข้าวหมากเห็ดอัน
ให้เขาเจ้าขาให้คือเขาเอา
เห็ดกอ
หมู่ผม
มีแต่ดอกงามๆมีแต่ดอกตุ่มๆ
ว่านเดียว แปด
คุณแม่ซื้อ
แม่เจ้าที่ก็
ไปพ่อข้อยก็ซื้อเหมาโลดแล้ว
กล่องโฟมไปสามกล่อง
เนาะ
เก้าเดียวเบิด
มื้อก่อนนั่น มื้อก่อนนั่นก็กินแกงเห็ดละโงกเอฟซีเอามาฝาก
โล
มื้อนี้เจ้าของซื้อเอาเอง
โลทำหมูหนึ่งทำหมูกินอยู่
นี่ซื้อเอาเองมีแต่งามๆเลยค่ะทั้งเห็ดกอเห็ดถ่านเห็ดเห็ดถ่านบ่มีเห็ดกอเห็ดเผิ่งแล้วก็ เอ่อเห็ดละโงกเห็ดตะไคร้ ไว้แกงหม้อโลบักหนึ่งพุ่นละมื้อแลง
พวกไก่
แซ่บๆเลย
ไก่หลายเพราะว่าน้องชายมันมา
โอ้
ถือว่าถือ
ผู้ใดอยากมาเด้อมื้อแลง
เอาไก่ออกยังมาไก่แช่แข็ง
เอฟ ซี ผู้ใดสิซื้อมาต้อนมาฝากก็ซื้อมาเด้อ ปาดเห็ดประเทศอันนี้จะแม่นสีสไลนี่แหม
ให้อันนี้
หลายคักพี่น้อง
พม่ามันนั่นโยนโยนเศษให้จังซี่นะ เขาก็สะสมไว้
อืม
รถอยู่ สิบคัน
นี่เห็ดอะไรเนี่ย
ได้คันละสองโลสามโล
กินได้เหรอ
พวกแรงงานพม่าโยนเศษ
ย่ามันกินบ่ได้
พวกลูกชิ้นพวกฮอทดอก
โปวดแล้วปวดแล้วมีทั้งผักตริ้ว
เพราะว่านี่เอาเสียบกันเลยคือมันบ่ได้ล็อกกัน บ่ครับ มันไม่ล็อกเลย
อืมแล้วก็ผักอีตรูผักอีตรูนี่เด้ผักอีตรูนี่ผักอีตรู
ว่าง
ลม
ผักนางตู่
ที่เป้าตู้
ใส่ใส่แต่บักกับล็อกโอ้
อันนี้ก็อันนี้ก็ทางนี้ก็แมงหยังนี่พี่น้อง แมงจีซ้อน เออ มีถึงแมงจีซ้อน
บ่มีหม่อง
แมงจีซ้อนเด้อพี่น้องเด้อ
ดึงขึ้นหน้านี่ขึ้นมากระดึงขึ้นหลัง
ช่วงนั้นมันแห้งมันค่าอยู่
ว้ายได้เทิงบักหอยหน้าบัดนี้พี่น้องมึงดู
เป็นหน้าฝนปกติแล้ว
เทิงแมงจีซ้อนเทิงบักหอยหน้าเบิ่งดูพี่น้อง สิต้มบักหอยหน้ากินกับแก้ว พูดอ่ะบักหอยหน้าโลละแปดสิบบาท
ซื้อออนไลน์ว่าได้ซื้อ
ป๊าดบักหอยหน้าโลละแปดสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้แมงจีซ้อน ประมาณสองร้อย สองโล ประมาณสองโล
เมื่อนั้นว่าสิสอบเบิ่ง
เขาเจ้าลวกมาแล้วค่ะพี่น้องแมงจีซ้อน ประมาณสองโลนี่แหละ สองร้อยซื้อโลละร้อย เขาเจ้าลวกมาแล้วคุณแม่ก็จะมาขัวแซ่บๆกินกับแจ่วมื้อแลง
ก็เบิ่งกันตัวหมด
แล้วก็สิ ต้มบักหอยหน้าพร้อมแซ่บๆตำแจ่วบักพริกดิบขึ้น ตำแจ่วบักพริกดิบขึ้นก็แซ่บเสยแล้วมื้อแลง
โอ้ยใส่ดอกมีคนหนึ่ง หาคนกับมีมันใหญ่แล้วก็ ถือไปใส่บ่ถุง
เอา
ครับ
ขอบคุณเพิ่นแหน่ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ป๋าสุวินตามมาแจกอีกแล้ว
ที่งาน แอล อี ดี เนี่ยแล้วมาจะคนจังง่ายอยู่
มาเรื่อยๆค่ะพี่น้อง แต่ว่าตอนครัวเนี่ยมื้อนี้บ่ได้ง้อแม่ครัวเลยมื้อนี้บ่ได้ง้อแม่ครัวอาหารเกิดอาหารหลาย
ยกยกยกของพวกมาพี่ก็ได้ ยกยกมาเลยยกของพวกขาวๆอ่ะ
มีแต่เฮาสิไปแกงเอา โอ้ย ขากล้องข่อยมันเอาไปไสเนาะบาดนี้เอาไปแต่มื้อคืนนี่ก็บ่เอามาส่งเด้อบัดนี้ เอามีแนวตั้ง เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เดี๋ยวตอนเฮ็ด กับตอนกินจั่งว่ากันใหม่เด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ เอาแม่นหยังนั่นน่ะ
เดี๋ยวคิดว่าสิได้จังได
เอาปลาสุวินเพิ่นนั่นเอาเนื้อมาแจกทีมงานอีกแล้ว แม่นบ่
ว่าซั่นแล้วมันก่อยอยู่นี่จังแบ่งกันนี่แหม
เนื้อหรือหยังน่ะ
เนื้อครับ
เจ้าเอาเนื้อมาแจกทีมงานอีก โอ้จักโลนั่นน่ะ
โอ้โหผมซื้อมาพันหา
พันหาพะนะป๊าด ให้ทีมงาน แจกกันไปเลยกินด้วยกันเอาขอบคุณค่ะ ขอบคุณป๋าสุวินนะคะ เอาทีมงานแบ่งไปแบ่งสรรปันส่วนไป
แล้วบัดนี้ ร้อยเขาครับ
อืม กินนำกันเอาเด้อ
แอล อี ดี ครับมันชุด
เอา โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้คุณแม่กับขอฝากช่องช่องใหม่ของคุณแม่สุภาพนี่เด้อค่ะ เด้อ มีทั้งบักหอยนา มีเทิงแมงกีซอน โอ้ย แมงวัน แมงวัน เดี๋ยวคุณแม่จะจัดแจง อืม ไปขัวนะคะ เดี๋ยวไปหาแม่ครัวซอยก่อน เอา ฝากช่องครัวนัวแซ่บของคุณแม่สุภาพเฮ็ดใหม่ เปิดใหม่ ฝากพี่ฝากน้องเบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ใบบักกูดพร้อมทั้งมากะโลงให้คุณแม่นำเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าจังมาว่ากันใหม่ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ